ในกระบวนการของการรู้ทั่วๆไป เรามักจะมีคนมาบอกเล่าให้เรารู้ แต่จริงๆกระบวนการรู้มันยังไม่เท่ากับการที่เราไปสัมผัสมัน หรือกระบวนการที่ได้ลงมือทำ เมื่อไหร่ที่เราได้ไปสัมผัสมัน เราถึงจะเรียกได้ว่าเรากระจ่าง การยกระดับจิตสำนึกเข้าถึงจุดที่สูงสุด มันต้องมีกระบวนการของมัน คือการรู้ ลงมือทำ และเข้าสู่กระบวนการเป็น ถ้าเราจะยกระดับจิตสำนึกของเรา ไม่ว่าเรื่องอะไร เริ่มต้นจากการรู้ แล้วลงมือทำ จนเกิดความชำนาญ แล้วเราถึงจะเป็น การจะเป็นได้ต้องผ่านการลงมือทำเท่านั้น และเมื่อทำได้ สภาวะการเป็นจึงจะเกิดขึ้น ถ้ารู้แต่ทฤษฎี แล้วไม่ได้เอาทฤษฎีต่างๆ มาลงมือทำเลย ต่อให้รู้คัมภีร์ทุกตัวอักษร ต่อให้จำได้ทุกบททุกตอน ก็ไม่สามารถเข้าสู่การเป็นได้ ถ้าจุดหมายปลายทางของพวกเราทุกคนคือ การเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้า เรากลับไปเป็นส่วนหนึ่งกับจิตวิญญาณที่สูงส่ง หรือพระเจ้า พุทธะ หรือสภาวะนิพพาน ต้นกำเนิด พระบิดา ถ้าเรารู้ว่าจุดหมายปลายทางของเราอยู่ที่นั่น เราไม่ต้องเริ่มจากการรู้ก็ได้ เพราะบางทีกระบวนการรู้ มันไม่รู้สึกว่าเราจะสามารถได้ความกระจ่างของมัน ตอนนี้อยากให้ทุกคนลองนึกว่าตัวเองเป็นพระเจ้า โดยที่เรายังไม่ต้องรู้อะไร เรายังไม่ต้องทำอะไร สมมติว่าเราเป็นพระเจ้า เราจะปฏิบัติตัวอย่างไร เราจะคิดกับเรื่องต่างๆที่อยู่ในชีวิตเราอย่างไร เพราะว่านับจากนี้ไป มันจะเป็นเรื่องที่เบรกทรู เพราะเราไม่ต้องเริ่มต้นจากการเรียนรู้ การรู้ที่สำคัญที่สุดคือ การรู้ว่าตัวเองเป็นพระเจ้า รู้ว่าเรามีสายใยที่เป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้า หรือต้นกำเนิดของจิตวิญญาณของเรา อันนี้คือความรู้สูงสุด ความรู้ที่เราทุกคนควรจะรู้ ไม่ใช่รู้แค่ธรรมะ รู้ข้อปฏิบัติต่างๆ แต่การรู้ว่าเราคือใคร มาจากไหน นี่คือความรู้ที่สำคัญที่สุด จริงๆเราทุกคนมีสายใย และเราถูกแบ่งออกมาจากพระเจ้า จิตของเราถูกแบ่งออกมาจากพระเจ้า เรามีศักยภาพที่เป็นแบบเดียวกับพระเจ้า ตอนนี้เรารู้แล้วว่าเราคือพระเจ้า และเราจะจดจำว่าเราเป็นพระเจ้า ได้ด้วยการระลึกรู้ถึงลมหายใจ เพราะขณะที่เรากำลังหายใจนั้น เรากับจิตวิญญาณภายในนั้น ทำงานร่วมกัน